ท่านผู้ชมตามมาดูทหารครับ
ดูอะไรนะ จะไปหาดูทหารโซเยอร์อีกแล้วครับ ไปวิ่งเลย โอ้โห ตัวใหญ่มากเลย จะถ่ายรูปได้ไงเนี่ย ถ่ายรูปหน่อยได้ไหมหันหน้ามา อุ้ยมีปืนด้วย มีปืนด้วย
คุณทหารครับ
ขอปืนหน่อยได้ไหมครับ
ขอปืนหน่อยได้ครับ เฮ้ยมันมีปืนด้วย
มีกล้องด้วย
ตำรวจครับ
ทำไมน่าสนใจมากเลยนะครับใครอยากจะมาได้นะ ที่นี่เลยครับ
ที่โรงแรม
โยโกะรีสอร์ท มีเก้าอี้ด้วยโอ้โหนั่งซะเท่เลย ตอนนี้ตอนเย็นนะครับสัก5 โมงนะครับ เงียบสงบมากเลย มีของเก่าสวยงามจังเลย เต็มเลยอะเป็นล็อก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 อะไรเอ้ยอันนี้เก้าอี้ เท่มากเลยเป็นเอากระทะ พี่กระทะเข้ากระทะมาทำเป็นเก้าอี้ลองนั่งดิ ลอง <laughs> นั่งสบายไหม
ช่วยด้วยโดนเผาไฟ
โอ้ยกระทะทองแดงแล้วอันนั้นไม่ใช่อันนี้มันเก้าอี้ ตลกแล้วตลกแล้ว <laughs> มาไปดู
ไม่นะ
นี่อันนี้พี่ ปั๊มน้ำโบราณเวลาน้ำปั๊มน้ำบาดาลโยกโยกแล้วน้ำมันจะออกตรงเนี้ยออกตรงเนี้ย น้ำมันจะออกตรงเนี้ยแต่อันนี้เขาไม่ได้ตั้งเขาไม่ได้เจาะจริงเขาเอามาโชว์ ใช่เขามาโชว์เฉยๆใช่อันนี้มันเป็นปั๊มจริง
เฮ้ยเขาเจาะจริงอ่ะดูดิ เฮ้ยลองดูมาดูตรง
ๆไหน
ข้างล่างมาดูข้างล่าง
ไหนดูข้างล่างตรงไหน
เนี่ยดูดิ
อ๋อมีรูจริงก็มันเป็นของจริง น้ำจะไหลออกตรงเนี้ยตรงนั้นใช่ น้ำจะไหลออกตรงเนี้ยไปพาไปดูอย่างอื่นต่อเดินไปทางนู้น พี่จะ เอวิสเพสลีย์ ไม่ใช่บัญชา มารินมอนโร โอ้โห สวยมากเลยโปสเตอร์เก่า เขาจัดสวยอ่ะพี่ชาลีแชปปินมีชาลีแชปปินด้วย
หนูอยากได้กับตัวแบบนี้
มีเชด้วยเนี่ยเชเนี่ย เชเนี่ย นักปฏิวัติ
เชหรือเชฟ
เขาเรียกว่า เช มีแบทแมน แล้วมีขายของด้วยเนี่ย เขาทำน่ะเหมือนของกินเลยมันเป็นเหมือนโบราณน่ะ พี่ของโบราณชามละ
10 บาท
พี่ครับ
จะทำอะไรครับ
อย่าเอาขนมหวานเนี่ยครับกี่บาทครับ
5 บาททำไม่แพงครับ
ไม่แพงเหรอโอ้โหสมัยใหม่5 บาทขายชามใหญ่50 สตางค์เองเนี่ย50 สตางค์ ชามเล็ก25 สตางค์
นี่แหละครับเอาไปเลย
โอ้โห เนี่ยใครไม่เคยมานะมานะ
ไปให้พ่อ
สวยงามมากจริงๆ อุ้ยมีจานด้วย <laughs> ได้3 ลูกน้ำหวานเอาไปวางไว้ก่อน
อะไรครับ
ครับคลิปนี้เราก็จะพอแค่นี้ก่อนดีกว่าไหม แค่นี้ก่อนนะครับพีเคบ๊ายบายก่อนไหม
บายบาย
บ๊ายบายมาชมคลิปหน้าต่อนะคร
คัรับ
บ